สวัสดีตอน6 โมงเย็นของ Bahrain นะคะ วันนี้จะพาพ่อลูก ไปทะเลใช่ไหมที่รัก
ใช่ที่รัก
ไปกินโปเตโต้ใช่ไหม
แซนด์วิช potato
วันนี้เราจะไปกินข้าวนอกบ้านอีกแล้วนะคะ
กับคุณ
ต้องบอกว่าพาพ่อลูกไปดีกว่า เพราะว่า ปกติแล้วอะถ้าไปนอกบ้านหรือจะไปเที่ยวที่ไหนไปช้อปปิ้งที่ไหน ถ้าแม่เจี๊ยบไม่พาแม่เจี๊ยบไม่ไปพ่อโย่งกับลูกจะไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็เลยต้องเรียกว่า พาพ่อลูกไป เพราะปกติแล้วอะถ้าเกิดแม่เจี๊ยบไม่ไป พ่อโย่งแกก็จะไม่ไปไหนเลย ตอนนี้ก็6 โมงเย็นนะคะ ตรงที่เราจะไปก็ไปบ่อยมากเลยนะ เรียกได้ว่าอาทิตย์ละ1 ครั้ง แต่ว่าตอนหลังๆมาฝนตกไม่ค่อยได้ไปนะคะ ประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์นี้ก็คือฝนตกมากก็เลย หาอะไรกินแถวบ้านเรา เลยไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วบวกกับตอนนี้มันมีโควิดด้วย ก็เลยไม่ไปไหนนะคะ ส่วนมากไปก็จะอยู่แต่ในรถก็ไม่ค่อยได้ลงไปข้างนอกเนาะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ พยายามที่จะแบบว่าอยู่ให้ ห่างๆ ก็คือเว้นระยะห่างนะคะ จะไม่ไปตรงที่ที่มีแบบ คนเยอะๆ นี่ร้านอาหารตรงนี้นะคะ สวยมาก ทั้งการตกแต่งนะคะ วิวบรรยากาศด้านในคือสวยหมดทุกอย่างเลยนะ แต่ก่อนชอบมาทานบ่อยนะคะ แต่ว่าหลังๆมาโควิดเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้มา ส่วนมากจะ ผ่านแล้วก็ชอบดู เพราะว่า เขามีไฟ ประดับตกแต่งที่สวยงามมากๆ จริงๆแล้วอ่ะที่ Bahrain เนี่ยนะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ แล้ว สวยๆที่สวยๆอ่ะก็คือเยอะมากๆ แต่ว่าส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ก็เลยไม่ได้ลงวิดีโอให้ดูนะคะ ไม่ได้พาไปไหน เพราะว่า ด้วยแม่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายตรงที่ มีคนเยอะๆ แล้วก็ ติดคนเยอะๆนะคะ ส่วนมากกลัวแบบว่าจะมีปัญหาแล้วก็เราก็จะต้องเคารพในสิทธิ์ของแต่ละคนด้วยเนาะ บางคนเขาก็ไม่ต้องการที่จะอยากออก กล้องนะคะ บางทีเขาเห็นกล้องเขาก็จะแบบหงุดหงิด มันจะมีความไม่เป็นส่วนตัวเนาะ เราก็เลยพยายามที่จะไม่ลงไปถ่าย ด้านล่างถ้ามีคนเยอะนะคะ ก็จะต้องดูสถานการณ์ก่อนเนาะ ในส่วนมากอ่ะก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นเราลงวิดีโอเกี่ยวกับ ไปช้อปปิ้งโน่นนั่นนี่เนาะ จริงๆเราก็มีกิจกรรมนอกบ้านกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยไม่ค่อยจะอยากถ่ายด้านนอก ส่วนมากถ้าถ่ายวิดีโอก็จะถ่ายอยู่ที่บ้าน เกี่ยวกับการทำสวนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในช่องของเราก็จะเน้นเป็นการทำสวนมากกว่าเนาะ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้แหละที่เรามากัน อยู่บ่อยๆเนาะ จะบอกว่า จะบอกว่าบ่อยๆก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเราจะมาทุกครั้งที่มีโอกาส เนาะ ถ้าไม่มีโอกาสหรือไม่มีเวลาก็จะไม่ค่อยได้มานะคะ ถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วเนาะตรงนี้นะคะ ที่เรามา เดี๋ยวจะดูด้านในนะ อันนี้เราจะลองมาดูนะคะว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาตอนทุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ ยังไม่ถึงทุ่มนะคะ 6 โมงกว่าๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ ก็มีของขายเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นตอนกลางคืนอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ร้านค้าก็เยอะมาก
Before we buy
ได้
so
แสงไฟมันจะสะท้อนหน่อยนะ เพราะว่าเราถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ร้านที่เรากินเป็นประจำคือร้านนี้ เนาะเราจะมาร้านนี้นะคะ ร้านนี้เรากินประจำเลย นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำของเรา มาทุกครั้งจะต้องมากินร้านนี้เลย จริงๆก็มีหลายร้านนะ โอ้นะเต็มไปหมดเลยนะคะร้านค้า
أنا صديق زين تمام
นู่นนะคะก็จะมี
تمام الحمد لله.
ร้านค้า
أخبارك زين؟ شوية كله مشغول.
ممكن 20 اليوم ما يجي.
إيه في هاي شنو عندك؟ بطاطس أو اثنين
اوكي.
معلوم لهذه
خلي شنو كاتشب ها؟
Don't forget
كل شيء، كاتشب، مايونيز.
mayonnaise.
مايونيز، corn، سو corn اثنين.
اثنين كرون بدون، أنا اعرف انت تجيب order بس.
إيه بعد شنو بعد؟ سندويتش شنو فيه؟
سندويش برجر chicken فلفي.
chicken فيلا برجر فيه chicken
برجر لحم في دجاج في.
بيساو سندويتش chicken هذه سوي اثنين
أوكي، اثنين سندويش chicken، اثنين ذرة جبن، اثنين على فلافل.
دجاج. إيه
صح؟
ชาร้านนี้อร่อยมากเนาะกาแฟชาร้านนี้คือกลิ่นหอมกลิ่นหอมมากๆนะคะ เป็นชาที่กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนร้านอื่น รสชาติจะหอมหอมนำหน้าเลยนะ ก็เลยติดใจร้านนี้นะคะ ชอบ
زين We have to go.
ตรงโน้น ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็น แบบว่าให้เด็กเล่นอะ เกี่ยวกับพวก ของเล่นเด็ก แล้วก็เป็นสวนสนุกสำหรับเด็กเนาะ ที่
بطاطا وين كيف مكتوب.
ยังไม่ได้ออเดอร์หรอ
Potato fries.
อ๋อเฟรนช์ฟรายไง ออเดอร์เฟรนช์ฟราย ส่วนฝั่งนี้ร้านนี้อ่ะมองดูคล้ายๆกับจะเป็นติกก้านะ น่าจะเป็นแบบพวกกระบับติกก้าอะไรประมาณนี้ เนาะ
اثنين ها؟
ว้าว
อร่อยมาก
อร่อยมากๆอันนี้
อร่อยมากมาก
potato เนาะ อันนี้อร่อยมาก ค่ะแม่ที่รัก
อร่อยมาก
ไม่ที่รักชิมละ บอกอร่อยมาก ตัวเล็กตื่นได้แล้วลูก มากิน potato นี่ ตื่นมากิน potato เร็วๆ ตื่นมา หนูจะกิน potato กับแม่ไหมคะ อะไรมาอีก
هذه برجر دجاج شيل صينية كامل.
هذه دجاج.
ايه. شوف كم ايتم اعطي انت تشيكين هذه مضبوط هذه.
ว้าว
لا مضبوط اوكي.
هذه انا اعطي انت ما انت قول بس كاتشب مايونيز، انا اعطي اثنين ايتم.
لا اوكي. اوكي.
ตูมเอาอะไรลูก เอาข้าวโพดไหมคะ เดี๋ยวรอปะเปาให้ก่อนนะคะ อันนี้ก็อยากกิน
Same أول ها سوي.
อันนี้ข้าวโพด อ่ะตูมอ่ะ อร่อยไหมที่รัก
อร่อย ซับซับ
แซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บหลาย รอชาก่อน อยากดื่มชา นี่ชาเขาทำแบบนี้นี่ กลิ่นหอมมากนะคะชา
روسيا.
อุ๊ย ดู
Good he also is.
แค่เปิดฝานะ อุ้ย กลิ่นมาถึงนี่เลย น้ำลายไหลอยากดื่มชามาก อยากจิบชาร้อนๆมาก ชาที่นี่อร่อยจริงๆ ดูรถไฟ รถไฟ น่ารักมากเนาะ เดี๋ยวก็มาอีก จริงๆมีสองขบวนนะรถไฟ สำหรับเด็กผู้ใหญ่นั่งได้นะคะ
There he say when he want order I go there.
ติกก้า ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพาพ่อลูกไปกินข้าว
You see Jenny eat tikka. Jenny also อร่อยนะ
ที่ร้าน
tikka. Eh? Tomorrow we go there. Come here, sit. Eh?
เว้น
Next time.
next time อันนี้ร้านนี้น่าจะเป็นติกก้านะเนี่ย ดูมีไอ้นั่นให้นั่งด้วยนะ มีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ให้นั่ง ติดทะเลเนาะ มีเก้าอี้นั่งแบบ ติดทะเลด้วย ตอนกลางคืนมันคือแบบบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากตอนกลางคืน แต่ว่าก็จะมืดหน่อยก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรหน่อย แต่ทางนี้นะคะมีร้านค้าเยอะมาก มีทุกอย่างเลยนะ แค่ตรงนี้อ่ะก็คือเดินกินได้ตลอดน่ะ มีหลายอย่างมาก เห็นแบบนี้นะคิดถึงเมืองไทยบ้านเราเนาะ คิดถึงพัทยานะ เนาะ
<laughs>
<laughs> เนาะ ก็ เพราะว่ามันคล้ายๆเนาะ คล้ายๆกัน แต่ว่าถามว่าที่เมืองไทยอ่ะ ที่พัทยาน่ะ คือมันก็แบบว่าต่างกันกับที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็นแบบปิด แต่ถ้าเป็นที่บ้านเราที่พัทยาก็จะเป็นแบบเปิดนะคะ สามารถเดินซื้อกินได้ตลอด มันก็มีความแตกต่างกัน แต่ก็คือดีงามอ่ะ ดีกว่าเราแบบไม่มีที่ไปไหนเลยเนาะ แต่ก่อนตรงนี้นะ จะบอกว่าแต่ก่อนไม่มีอะไร ไม่จะมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไร ก็เพิ่งจะมามีตอนก่อนโควิดเนี่ยมั้ง น่าจะประมาณสักปีหนึ่งได้ ประมาณสัก1 ปีได้มั้งนี่ คิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าตอนที่ทัชชัยยังเล็กๆอยู่อ่ะ ก็มาบ่อย แต่ว่ายังไม่เห็นมีอะไร ทะเลก็ไม่ได้พัฒนาขนาดนี้ ดูนี่ ดูร้านค้า ดูร้านค้านะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ มีทุกอย่าง มันก็ดีคนละแบบกัน คนละสไตล์คนละแบบกันเนาะ กับที่เมืองไทยนะคะ เมืองไทยก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง อีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็นแบบเปิด อยู่ที่นี่ก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ อาหารการกินก็บางอย่างก็คล้ายๆบ้านเรา ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเด็กนะคะ มันจะมีพวกรถเนาะ รถ น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัดเนาะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ เนี่ย เด็กก็จะมาเล่นตรงนี้กันเยอะมากเลย ลูกเรายังเล็กนะ ถ้าเกิดลูกโตหน่อยนะ ชอบเล่นนะ ไม่จะพามาเล่น เลยนะคะเนี่ย
Same I want to go this next time.
ไปไหม
One time afraid Corona, it's too much people touch this.
<laughs> โยงบอก อยากจะไปเล่นแบบนี้แต่ว่าก็กลัวโค วิด
Time we come 7 o'clock eat tikka. See here.
วิอันนี้เปิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย มารอบที่แล้วยังไม่มีเลยนะคะ นี่ตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ก็คือน่าจะเป็นเปิดใหม่นะ มีติ๊กก้าด้วยแหละ น่าจะเป็นเปิดใหม่ เห็นไฟก็จะคิดว่าเป็นติ๊กก้านะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะ แต่ว่า ดูคล้ายๆเนาะ
Come.
เนี่ย ชอบมากเลยตรง
Here
นี้
Fish also here.
ยงบอกมีปลาด้วยนะ นี่ค่ะ ถ้าจะไปจริงๆนะที่ Bahrain นะมีที่ท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะคะ ต่างกับเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างเยอะมากนะ แถวบ้านเรานะ อันนี้พูดถึง ในเขต
Same Pattaya.
แถวบ้านเรา แต่ถ้าพูดถึงในเมืองมานามาก็มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มของใครของมันเนาะ ก็จะมีแต่ละซุ้มนะคะ เราก็เลือกดูเอาอะว่าเราอยากจะไปกินซุ้มไหนนะคะ อยากจะไปกินตรงไหน เพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีการขายคล้ายๆกันนะ ไม่จะว่าบางซุ้มก็จะมีติ๊กก้าก็ติ๊กก้าติ๊กก้าอย่างนี้ แต่ว่าก็จะมีหลายๆอย่างหลากหลายให้เราได้เลือก ก็วันนี้นะคะสำหรับ ค่ำคืนนี้ วันนี้เนาะ
Here also good.
ก็พาเพื่อนๆนะคะมา เที่ยวชมบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะมาหาอะไรกินตอนกลางคืนตอนเย็นๆนะคะ ก็เป็น กิจวัตรประจำวัน <laughs> เป็นกิจกรรม ของครอบครัวเราใน วันที่ว่างๆนะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะจะไม่บอกว่าทุกวันนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้คือได้มาทุกวัน เราจะมาในช่วงที่ เราว่างๆตอนนี้ก็คือเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ พัชชาก็งอแงแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ